สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาอยู่กับพี่มนัส
ครับผม
พี่มนัสโทรมาหาหญิงเมื่อวันศุกร์
ใช
ก็คือดูเห็นรถคันนี้จากช่องทางไหนนะคะ
่ ถูกต้อง YouTube ครับผม
YouTube เนาะ แล้วก็พอเห็น YouTube เสร็จที่หญิงลงรีวิวไป
ใช่
พี่มนัสก็นัดว่าเดี๋ยววันจันทร์
ครับผม
จะเข้ามาดูรถ แล้วก็จะจ่ายเงินสดเลย
ใช่ ถูกต้องครับ
<laughs> วันนี้พี่มนัสก็
happy มากครับคือรถกับที่ดูใน
ค่ะ
YouTube ตอนแรกก็จะว่า
ค่ะ
เอ้ย มันเหมือนเปล่าวะ เข้ามาดู
ค่ะ
โอ้โห มันสวยกว่าของจริงอีก
หมายถึงว่าสวยกว่าในคลิป <laughs> อ๋อของจริงสวยกว่าในคลิป
ก็คือใน เออ ในคลิปอีก แค่ของจริงสวยกว่าในคลิปอีก ใช่ถูกต้องครับ
โอเค
ก็ถูกใจเตรียมเงินมาแล้วล่ะ ก็คือว่าถ้ามันเหมือนกับในคลิปจริงๆ
ค่ะ
เราก็ตั้งใจจะซื้อสดเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ผ่อน
ไม่ได้ผ่อน
ครับ แล้วพอดูแล้วมันโอเคครับ มัน
ค่ะ
มันคือเราไม่ได้หลอกไง
อือหือ
เราพูดจริงไง แล้วของมัน
กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยเนาะ
โอ้โห เรานึกว่าป้ายแดงเลยเออ
ใช่นึกว่าป้ายแดงคุ้มมากๆวันนี้พี่มนัสก็เลยหอบเงินสดมาสามล้านกว่า
ครับ ใช่ใช่ครับ จ่ายเรียบร้อยหมดแล้วครับเนี่ย
<laughs> ใช่ทีแรกหิ้วมาใส่ถุงมาธรรมดามาก นึกว่าไม่ใช่เงินนะคะ
<laughs>
พี่บอกว่าพอคุยจบรายละเอียดเรียบร้อยบอกเนี่ยผมเอาเงินมาแล้ว
ครับผม ใช่
ใส่ถุงมาอย่างดีเลย
ใช่ ก็บอกตั้งใจเลย ตั้งใจมา
ใช
เพ่ราะว่ารอดูในคลิปมันสวยมากไง
ใช่
ก็เลยอยากเห็นของจริงไง
พอมาเห็นของจริงก็ถูกใจเลย
ก็ซื้อเลย เอากลับบ้านเลย
ใช่พอ ซื้อเสร็จเอากลับบ้านวันนี้เลย
วันนี้เลยครับผม
งั้นหญิงฝากพี่มนัสฝากถึงแฟนเพจหญิงนิดนึงว่าถ้ามาดูรถที่ร้านเป็นยังไงซื้อขั้นตอนง่ายไหม
ได้ครับ ครับ
แล้วก็ตัวรถจริงกับที่รีวิวเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะฝากถึงแฟนเพจ
ครับผม ครับผม ครับก็เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ น้องหญิงเขารีวิวยังไง รถเป็นแบบไหน เป็นตามที่น้องพูดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์หรือว่าจะเป็นสภาพรถ
ค่ะ
ดีทุกอย่างดีจริงๆ ถ้าไม่ดีผมไม่มาซื้อเงินสดถึงที่หรอกครับ
<laughs> ใช
ครับผ่ม
ขับรถมาหอบเงินสดมาเลย
ครับผม
ก็หญิงก็ต้องขอบคุณพี่มนัสมากๆแล้วก็ขอให้นำรถคันนี้นะคะไป
ได้ได้ได้ ครับผม
จริงๆต้องบอกก่อนว่าพี่มนัสไม่ได้ซื้อไปใช้เอง
ครับผม
เราต้องแจ้งความประสงค์นิดนึง เพราะว่าอันนี้คือเขาเรียกอะไร
ใช่
คือทำบุญใหญ่มาก
ใช่
รถคันนี้ใช่ไปให้พระแล้วก็จะไปเปลี่ยนเป็นเก้าอี้วีลแชร์ด้วย
ก็จะมอบให้พระ ครับผมทำบุญให้พระ ใช่ ใช่ครับ หมดเป็นแสน
ทำบุญ ใช่ คือค่าเบาะเนี่ยแสนกว่า
<laughs> ครับ
เพราะว่าเป็นเบาะตัว
ใช่ครับใช่ครับ สไลด์ลงมาครับใช่ครับใช่ครับ
สไลด์ลงเนาะ แล้วก็รถเนี่ยสามล้านกว่านะคะวันนี้ที่พี่มนัสทำบุญ
อืม ใช่ครับใช่ครับ <laughs> ครับผม
ต้องการถวายวัด
ใช่ครับ
ก็ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้นะคะส่งเสริมให้พี่มนัสแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
ครับผม ครับผม ได้ สาธุ
มีความเจริญรุ่งเรืองทำกิจการการค้าใดก็ไม่ติดขัดนะคะเฮงเฮงรวยรวยๆ
ได้ได้ครับผม ครับ ได้ได้ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้าน สิบเก้าโพธิ์ศรีทองเหมือน้เดิม
ได เดี๋ยวคันต่อไปมาที่นี่แน่นอน
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย